สวัสดีครับผม Ampstudios+ นะครับ วันนี้ก็ได้ของมาได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ ก็จะเป็นการ์ดนะครับผมก็จะเป็นการ์ดของค่ายคายูนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการ์ดกล่องสุ่มมานะครับ แต่นี้ผมก็ซื้อแยกมานะครับพอดีไปเห็นในเพจมา ก็ได้มาเป็นปึกเลยครับนี่ครับนี่ครับผม ซื้อแยกมาครับผม ก็สำหรับในกล่องก็จะมีเป็นซองแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นซองซองสุ่มครับ ก็จะเป็นสุ่ม ผมซื้อมาก็คือเขาจัดเซตมาให้แล้วนะครับ เนี่ยครับผมก็ทั้งหมดครับก็จะมีทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ใบนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าซื้อ ซื้อเหมามานะครับ ที่เขามาขายรวมนะครับ แล้วขอกล่องเข้ามา ก็จะมี เอ อาร์ สิบเจ็ด ใบ เอส เอส อาร์ สิบเก้า ใบ เอส อาร์ ยี่สิบ ใบ แล้วก็ อาร์ สามสิบห้า ใบ อาร์ นี่ สามสิบห้า ใบนะครับ อี เอส อาร์ เอส เอส อาร์ นี่ สิบเก้า ใบ นี่ครับ เอส อาร์ ยี่สิบ นี้มาแกะ เอ อาร์ ก่อนแล้วกันนะครับ แกะดูเลย ซึ่งก็โหเงางามครับ ข้างหลังการ์ดสวยงาม ถือว่าเงาวิ่งวับเลยครับ โอ้โห รูปภาพนี้แบบแจ่มอะ แจ่มทุกใบครับ โอ้สิบสองราศีครับ ราศีเมษ ราศีวัว เมถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล เอ่อ แมงป่อง พิจิ พิจิ ธันวา เอ่อ มกรา กุมภา มีนา โอ้ สวยทุกใบครับ อันนี้ถือว่าเป็น เอ่อ เอ อาร์ นะครับ อืม ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อครับกับ เอ่อ เอส เอส อาร์ ครับ โอ้ ก็ยกมาทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ใบนะครับ โอ้สวยทุกใบครับ เลเซอร์เงาวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งหมดเลยครับ นี่ โอ้ เลเซอร์แจ่มเลยครับ โอ้ งามทุกใบ ข้างหลังก็จะเหมือนกันครับ นี่ครับ โอ้ นี่มาดูครับ เป็นนี่ รูปภาพถือว่ารูปเลือกมาสวยเลยนะครับ รูปภาพก็จะเหมือนกับของไทยเรานะครับ ที่ลิขสิทธิ์ เอ่อ โอเรงย่าได้ซื้อมา แต่อันนี้ก็จะมีเยอะกว่าหน่อย นี่เป็นลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับ จากญี่ปุ่น อี เอส เอส อาร์ แล้วนะครับ ก็เรียงมั่วซั่ว เอส เอส อาร์ แล้วครับ ก็มาดู เอส อาร์ เอส อาร์ นี่จะได้มา ยี่สิบ ใบ ฟินิก ชูน เฮลกา ชิริว นี่เป็นคอร์สของคอร์ส วี สอง โอ้ อันนี้เป็นคอร์ส วี หนึ่ง ครับ ฟินิกเหมือนกันครับ ชุน เฮลกา ชิริว เซย่า อันนี้จะเป็น วี หนึ่ง ครับ ความมุ่งวิ่งความตัดเส้นนะครับ ดูนี่ครับ ความเลเซอร์ ความเรืองแสง นี่เป็น วี หนึ่ง ครับ วี หนึ่ง นี่คือแอคไม่ซ้ำเลยนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็น เอส อาร์ นะครับ ได้มา ยี่สิบ ใบ นี่ครับ อันนี้เป็น อาร์ นะครับผม อาร์ นี่ สามสิบห้า ใบนะครับ ว้าว โอ้ โลโก้นะครับ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ดีกว่า อ่า เป็น แบ็คเซน แบ็คชุน แบ็คชิลิว แบ็คกัสซัส เฮลกะ ฟินิก นะครับ อันนี้เป็นบอลเซน เอ้ย เป็นซิลเวอร์เซน เรียกผิดเลย ซิลเวอร์เซนครับ อืม อันนี้ก็จะคล้ายๆของโอเดงย่าไทยนะครับ เป็นรูปเซตเดียวกัน นี่ นี่ก็มาต่อที่เหลือนะครับ ไลบ้า นี่ตี เอ่อ ลายโพไซดอนครับ อาเซ ไอเลน อีโอ นะครับ มาครบครับ ยกมาทั้งทะเล โอ้ย สวยครับ สวยมาก อ๋อ มีแอดการ์ดด้วยครับ โอ้ ว้าว ถือว่าจัดมาให้ดีเลยนะครับ นี่ครับ ก็ทั้งหมดเนี่ย จะทั้งหมดมี เก้าสิบเอ็ด ใบ เดี๋ยวผมจะถ่ายเต็มๆให้ชมกันครับ ครับก็ นอกเหนือจากเอ่อเซตนี้นะครับ ซึ่งเป็นงานจีนค่ายลิขสิทธิ์นะครับ ก็นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นในรุ่นของ บี พี ยู อาร์ คิว อาร์ ซึ่งแต่ละใบก็จะสวยๆแบบสวยงามๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ว่าจะหายากและก็แรครับ ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ จะมีราคาอยู่ ก็ผมก็เอาเซตธรรมดาประมาณเท่านี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ Facebook ของ Ampstudios+ ได้นะครับ ก็จะเป็นในเซตของ เก้าสิบเอ็ด ใบ ก็ใครมีอะไรก็พูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Ampstudios+ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม